สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้เราจะมากดดูนะคะว่าที่ป้าลง Launchpad เอาไว้นะ Launchpad กับ Launchpool เอาไว้เนี่ย ตอนนี้ได้ผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็เข้ามาที่ หน้าจอหลักนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพาเข้าตั้งแต่แรกดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะงงค่ะ ก็เข้ามาที่หน้าจอหลักของแอป Binance นะคะ แล้วก็กดไปที่ Launchpad ค่ะ อ่ะ เมื่อกดมาที่ Launchpad นะคะ ก็จะมีขึ้นว่า Binance Token Launch Platform นะคะ แล้วก็ดูแถบเหลืองๆ ขวาล่างนะคะ ก็จะเห็นขึ้นคำว่า pending harvest วงเล็บหนึ่งนะคะ นั่นก็คือผลตอบแทนที่เราได้รับแล้วเรายังไม่ได้กดรับนะคะ หรือกดเคลมนะ เราก็กดค่ะ อ่า เมื่อกดแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า หัว หัวข้อคือรอการเก็บเกี่ยวนะคะสำหรับสำหรับหน้านี้นะ แล้วก็มี My Reward เนี่ย ได้รับเหรียญดาบวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ นะ อันนี้ก็คือตัว Reward ที่เรายังไม่ได้กดรับหรือตัวเหรียญนั่นเองที่เขาแจกให้เราฟรีนะคะ ทีนี้ถัดลงมาข้างล่างก็จะเห็นว่าตัวพอร์ต เอ่อ Launchpad ของป้ากับ Launchpool มันจะอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ ตัวพอร์ตของป้าจะประกอบไปด้วยเหรียญ ซี เอช แซด นะคะ สี่จุด ห้าสามสี่เก้า แล้วก็ บี เอ็น บี ศูนย์จุดศูนย์สองแปดเก้า บี ยู เอส ดี เก้าจุดสี่สามห้าแปด อันนี้คือเงินลงทุนทั้งหมดนะคะที่ป้าเอาเข้ามา stake ไว้ใน Launchpad นะคะ กับ Launchpool นะ ก็ทีนี้ Reward ที่ได้รับนะคะ ก็จะมี City ศูนย์ แล้วก็ City ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ เหรียญดา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็เหรียญดา ศูนย์จุดศูนย์สามหกหนึ่ง ไอ้ตรง Reward ที่ได้รับนี่คือเราได้รับไปแล้วที่เรามากดเคลมเหมือนวันนี้นะคะ อ่าละค่ะ เมื่ออ่านเรียบร้อยแล้วเราก็กด Harvest All นะคะ กด Got It ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ อันนี้ก็คือเหรียญเนี่ยมันจะ เข้าไปอยู่ในกระเป๋า Spot Wallet ของเรานะคะ ทีนี้ทำยังไงจะได้เหรียญดาฟรีอีกนะคะ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนค่ะ